ครับสวัสดีครับท่านครับ วันนี้นะครับผมมาที่วัด แสงแก้วโพธิญาณนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สรวยนะครับตำบล เจดีย์หลวงนะครับอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งเป็นทางที่จะไปทางเชียงใหม่นะครับ ที่นี่นะฮะเป็นพุทธสถานอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่สวยงามแล้วก็ มีความสวยงามระดับต้นๆของประเทศก็แล้วกันนะครับ เป็นที่รู้จักกับคนพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกก็แล้วกันนะฮะ มาที่นี่นะฮะนอกจากท่านจะได้มาไหว้พระแล้วนะครับ เรายังจะได้ชมเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม การสร้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะแบบปูนปั้นนะครับ อุทยานพระพุทธศาสนานะครับด้านหลังของนั่นก็เป็นพระเจ้าทันใจนะฮะ12 องค์นะฮะซึ่งสร้างเสร็จภายใน1 วันนะครับ วันนี้ผมพาแม่อำพรนะครับ แม่คำแม่อุ้ยคำนามวงนะครับ แม่อำพรนามวงนะฮะอายุเพิ่นก็80นะครับเนาะ พาเพิ่นมา ทำกิจกรรมนอกสถานที่นะครับ เป็นการเปิดหูเปิดตา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากในห้องนอนจากเตียงนอนนะฮะลุกออกมา ภายนอกนี่โดยเฉพาะมาที่นี่มาที่วัด แสงแก้วโพธิญาณนะฮะถือว่าเป็น สุดยอดของอุทยานพระพุทธศาสนาที่นี่ครับ จะได้แรกก็แล้วแต่นะครับ ผม จะพาท่านไปแอวครับไปไหว้พระครับแม่คำนะครับแม่อำพรนามวงศ์ครับเชิญมาตอนนี้แล้วครับ แสงแก้วโพธิญาณ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าตึงตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับ คำว่าแสงแก้วโพธิญาณก็แปลว่าดอกบัวที่ผุดขึ้น พ้นน้ำนะฮะ แล้วก็มีแสงสว่างเรืองรองเหมือนแสงแก้ว โดยท่านพระครูบาอริยชาตินะครับ ท่านเกิดนิมิตว่า ฝนตกหนักนะครับ มองอย่างก็มาเห็นนะฮะครูบาก็เดินลงไปลงมาอยู่บนภูเขาสักพัก ก็ได้เห็นป่าทั้งป่าบนภูเขา มีดอกบัวบานเต็มไปหมดนะครับ มีแสงสว่างไสวสวยงาม ท่านครูบาจึงได้คิดจื่อได้จาก เหตุนิมิตนี้นะครับ ที่เห็นแสงสว่างเรืองรองเหมือนแสงแก้วนะครับ กลายเป็นดอกบัว อีกในหนึ่งก็คือ โพธิญาณก็หมายถึงการยังหู้ เหมือนบัวที่พุดโผล่มาพ้นน้ำแล้วก็เปล่งแสงคล้ายแสงแก้ว จึงได้ตั้งชื่อ วัดนี้ว่าวัดแสงแก้วโพธิญาณครับ วัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณก็ตั้งอยู่บนดอยม่อนแสงแก้วนะครับ อยู่เลขที่ 191 หมู่ที่ 11 บ้านปะตึง ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายครับ ที่บริเวณวัดมีขนาดพื้นที่จำนวน29ไร่เศษนะครับ ตั้งอยู่บน เนินดอยห่างจากชุมชนประมาณ 1 กิโลกึ่งครับ วัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณนี่เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2549 ครับ ตรงกับเดือน 8 เป็งของล้านนา ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือน 6 สร้างโดยท่านพระครูบาอริยชาตินะครับ อริยจิตโต และคณะสถาบันป่าตึง และก็ศิษยานุศิษย์ เมื่อข้างตีครูบาอริยชาติ อริยจิตโตนะครับ ได้ย้ายจากวัดพระธาตุดงสีมาตำบลแม่พริกอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย มาจำพรรษาณ ที่ศาลามหาป่าในใจกลางของหมู่บ้านป่าตึงครับ โดยการรับนิมนต์ของ หลวงพ่อยาสีทาและก็คณะศรัทธาชาวบ้านป่าตึง หมู่ที่ 11 ตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ปหลวงยาสีทาและคณะศรัทธาบ้านป่าตึง อยากจะมีวัดใหม่ที่สะดวกต่อการทำบุญของญาติโยม จึงได้นำเรื่องมาปรึกษากับ ท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโตนะฮะผู้ซึ่งเป็นพระนักคิดนักสร้างนักพัฒนานะครับ เป็นผู้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมจรรโลงพระพุทธศาสนาเจริญรอยตามครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย จึงได้คิดสร้างวัดใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธสถานเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธตีนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับท่านครูบาอริยชาตินะครับ อริยจิตโต ก็ได้ทำการสำรวจพื้นที่ที่จะก่อสร้างวัด วัดแห่งนี้นะครับก็ได้เริ่มวางศิลาฤกษ์นะครับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2549 นะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็งนะฮะวันวิสาขบูชา นับแต่นั้นมา ท่านครูบาก็ได้เริ่มก่อสร้างศาสนสถาน และศาสนวัตถุต่างๆ โดยใช้ศิลปะผสมผสานแบบล้านนา ผสมพม่า ไตลื้อนะฮะแล้วก็ใช้ระยะเวลาอย่างรวดเร็วในการก่อสร้าง และได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2554 และ ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2556 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 เหนือ และพัฒนาวัดแสงแก้วพุทธยานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ และที่ท่านเห็นตอนนี้ก็เป็น บริเวณเขตพื้นที่ของพุทธศิลป์นะครับ เป็นงานสถาปัตยกรรมวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ เป็นพุทธศิลป์และศิลปะต่างๆที่อยู่ภายในวัดแสงแก้วโพธิญาณนั่นนะครับ ก็ออกแบบ สถาปัตยกรรมโดยพระครูครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับ เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ ซึ่งก็เป็นศิลปะพุทธศิลป์แบบผสมผสาน ระหว่างโลกธรรม แสดงออกถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวพุทธในดินแดนล้านนาอย่างชัดเจน และก็ยังมีการผสมผสานงานศิลป์ใน3รูปแบบไว้ตัวกันอย่างกลมกลืนและลงตัว ก็คือศิลปะแบบล้านนา ศิลปะแบบไตหรือไตใหญ่ และก็ศิลปะแบบพม่า ซึ่งก็ล้วนแต่มีนัยยะที่สื่อความหมายในเชิงธรรมะ และแฝงหลักพุทธธรรมอันลึกซึ้งเอาไว้แทบทุกองค์ประกอบของวัดเลยทีเดียว ครับที่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็น วัดในพระพุทธศาสนานะฮะซึ่ง มีความโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมการสร้างศิลปะปูนปั้นแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่นี่นะครับ ก็รับรองว่านะฮะถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงของ แต่ละคนก็หลบภัยโควิดกันอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ที่นี่นะฮะเมื่อท่านมาเนี่ยปาคนเฒ่าปาแม่อุ้ยปาอุ้ยมาแอวเนี่ย รับรองนะครับว่าเป็นอย่างนะครับ เพราะว่าที่นี่บ่พลุกพล่านนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจะมีน้อยมากนะครับ ที่นี่อากาศปลอดโปร่งอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็วันนี้เรายังได้ ไปไหว้สานะครับ พระครูบาอริยชาติด้วยนะครับ เจ้าอาวาสที่นี่นะครับ ก็คอยติดตามกิจกรรมดีๆจากหมู่เฮานะฮะเพจคนเหนือนะครับกับกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาปะกันใหม่กับกิจกรรมดีๆ ในโอกาสต่อไปครับ
เออ น่ะ เคาะเลย เคาะ